ดวงในปักแรกในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีธนู ในเรื่องของการงาน การงานปักนี้ของชาวราศีธนูถือว่าคุณประสบความสำเร็จหรือมีความโชคดีในเรื่องของการงานของคุณมากพอสมควร คุณอาจจะได้เจองานใหม่ๆ หรือมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวเรื่องการงานที่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค แต่อุปสรรคนั้นก็ไม่ระคายมือของคุณในเรื่องของการทำงานทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จมีชื่อมีเสียงมีเงินมีทองจากการงานของคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวหากคุณเป็นพนักงานประจำคุณอาจจะได้หน้าที่งานใหม่ๆซึ่งคุณก็จะแสดงฝีมือได้ดีทำให้ผู้บังคับบัญชาชื่นชอบและชื่นชมคุณมากมายมากขึ้นไปอีกกว่าที่ผ่านมา ในด้านของการเงิน การเงินของชาวราศีธนูในปักนี้คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินหรือโชคลาภที่มาจากงานเสริมอาจจะไม่ใช่มาจากงานประจำแต่งานประจำก็ยังสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้มากเลยทีเดียวคุณอาจจะมีโชคลาภหรือการงานใหม่ๆเข้ามาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงหรือเป็นงานที่คุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนแต่คุณก็จะสามารถลงมือทำและสามารถสร้างสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ทำให้คุณมีเงินมีทองไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักความรักของชาวราศีธนูสำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งหรือความเห็นไม่ลงรอยกันพอสมควรคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่ผ่านมาก็ขอให้คุณประคับประคองความรักของคุณให้ผ่านพ้นไปได้ในช่วงนี้ในอนาคต คุณก็จะมาสุขสมหวังหรือปรับความเข้าใจได้กับคู่ของคุณได้อย่างแน่นอนในเรื่องของคนโสด คนโสดช่วงนี้คุณอาจจะยังคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีปัญหาหรือแบกรับภาระในเรื่องของการงานและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวทำให้คุณอาจจะยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากมายสักเท่าไหร่นักแต่ทั้งนี้ในเรื่องของความรักก็อยากให้คุณไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่หรือเป็นคนโสดต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพของคนข้างๆตัวคุณเอาไว้บ้างเพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพของคู่ของคุณหรือคนรักของคุณก็อาจเป็นไปได้